I don't how come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this. I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine. สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้ร้อมาอยู่กันในคลิปปั้นไอด,ดีสายีเป็น EP ที่28แล้วนั่นเองนะครับก็มีคอมเมนต์นะครับผมว่าให้ผมลองเล่นอหอคอยด่านที่127นะครับซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับเหมือนที่ต้นคลิปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมีคุณกินนะครับเป็นคุณกิน9้าดาวแม็กนะครับแล้วก็มาซิลก็ผมคิดว่าน่าจะใช้ทีมปกติผ่านได้นะครับต่อไปนะครับเป็นเบานักลบช้างนะแล้วก็ไลออนสนะครับแล้วก็จะเป็นลิวนาบินนะซึ่งด่านไหนที่เป็นด่านกงนะครับผมแนะนําว่าให้ใช้เป็นตัวบินดีกว่านะครับเพราะว่านะครับเหตุผลง่ายๆก็จะได้ให้บินไปตีป้อมนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ป้อมสิบินไปตีโกงนั่นเองนะครับโอเคก็ใน EP นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ยังฟาร,ร์มด่านไม่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นก็เพิ่งเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับว่าลองให้ผมลองเล่นอ่าด่านที่1น7นะครับผมก็ลองเล่นดูแล้วแหละมันก็ไม่ยากมากไม่ง่ายมากนะครับเพราะว่าในด่านนะครับมันมีมันโดนน่าจะโดนแร่เหนือมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะใช่แหละเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองนะ น่าจะเป็นโดนแร่หนึ่งนะครับเพราะว่าปล่อยตัวไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับแนะนําว่าให้ใช้เพื่อนนะครับแล้วก็ตัวบินนะครับหลักๆเลย2อย่างนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับหอคอยหนึ่งสองเจ็ดนะครับโอเคกบแดงหนึ่งตัวครับแล้วก็รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายครับได้เป็นอะไรได้เป็นเพชรกิลสองพันนะครับมีรางวัลให้ผมไหมมีนะครับ เป็นกล่องไฮเปหนึ่งตัวนะโอเคไอดีนี้ผมอาจจะปั้นตัวบินขึ้นมาเล่นอีกตัวนะอาจจะปั้นเป็นอารสบินนะครับแทนอนโบินะเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเล่นตัวบินไปเลยน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับไฮเปรลลีวนามีอยู่สองตัวผมขอล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเซฟนะครับเซฟตีนะเดี๋ยวไอดีนี้ก็คงจะไปหาเปิดตามล่าบาว ไม่ใช่บบาวสิออบอสมืดนะครับถ้าได้บอสมืดมาก็น่าจะลุงล่งละเพราะว่ามีบบาวชางแล้วนั่นเองนะครับโอเครับตัวกระชาเพิ่มเติมครับภารกิจรายวันโอเคเีรารกิารายวันแล้วกันนะครับสําหรับคลิปนี้นะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับซึ่งรางวัลอ่าอ,อันดับต้องท็อป1,000นะถึงจะได้ เลเวลแล้วก็ตกกาชานะแต่ผมไม่เอาเอา,เอาท็อปนะครับเอาแค่อ่าอะไรอ่ะรางวันแจกแต่แตและรอบก็พอแล้วนะครับ100รูบี้แล้วก็ตกกาชาสุดไปนะอ่านี้ก็ง่ายๆครับก็แค่กดรับด,ดาวให้ตรงนะแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องคะแนนหน่อยก็ต้องอ่าท่าให้ตรงนะครับแล้วก็ เก็บไอเทมให้ได้ประมาณนี้มั้งครับเพราะผมก็ไม่ได้อ่าซีเรียสเรื่องคะแนนอะไรอยู่ละเพราะฉะนั้นก็อ่อย่าไห้สาระกับด่านนี้น่าจต้องไปดูช่องอื่นนะครับโอเคก็ขอทำการเล่นกันก่อนละกันนะครับ Junkie says she thinks I'm funny. Think I might get lucky. Spending too much money. She said she wants my necklace. Put her on the guest list. Hope I don't regret this. Hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless. Cashing all my checks. Rich, tickies on my neck. Shit, she's on the offensive. I do not know my set list. Still, I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish. Live until I'm breathless. I'ma stay progressive. She gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my brain's defective, yeah. Can't think when she's aggressive, yeah. She snuck into my section, yeah. You think I'd learn my lesson, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want a girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass. She gonna pass, keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had, like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves some guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands on sessions. Points for attendance. She asks a lot of questions. I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she. To get in. said she'll bring her best, friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rollin' out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute, she wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm we all ain't up in getting it. No sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick All the boys stare, can't help it, it's a habit Clothes that she wears, short skirt and a jacket I just wanna get her all alone on a mattress I just wanna have it, I just gotta have it Rumors all around say her body is fantastic All natural, well, not a piece of fur is plastic Head to her toes, yeah, they say that she's a lass. Yeah, the whispers all around say she has a reputation Don't believe it till I see it, so I want a demonstration And I've always learned it better with a hands-on education So I need a private session if you get what I am saying And they say that she's not easy, no she's really complicated But that only makes it better and it's got me so fixated And I'm not the type to wait around, I've never hesitated But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it yeah She's got a body like a ghosting She likes to keep the party going โอเคครับผมก็เคลียร์เควสประจำวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ p ี p ไปอีก5ตากันแบบเบิ่มๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้เลเวลพาร์อาจจะน้อยหน่อยก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าบางวันผมก็ไม่ไหวจริงนะครับแบบฟาร์มสเตจพิเศษอยู่ก็หลับคาเกมเลยก็มีนะครับโอเคก็เคลียร์เวลวันไปที่เดียบมาแล้วนะครับต่อไปก็กระดานหมุนมีให้รับไหมมีพีพีหนึ่งครั้งโอเคครับสุมบ่มเป็นเลยซึ่งก็ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทําเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะต้องไป อาหาคนนงคนนกนะครับไปฟาร์มเลเวลกันจากดานโยนะครับขอนี้เลยละกันโอเคสวยครับกระดานขนนกล้วนนะครับผมชอบกระดานขนนกล้วนนะเพราะว่าอา่อะไรอะ่ะมันไม่ต้องมีกบมาให้ลำบากใจนะครับสวยครับต่อกันเลย๋ยวผมค่อยมาสุมต่อนะเพราะเป็นกระดานขนนกล้วนเหมาได้ก็เหมานะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรทำนะก็มาเล่นหอคอนึงสองเจนให้ดูกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละับผมสวัสดีครับ